PSI Master TV ระบบทีวีรวมในอาคารแบบดิจิตอล และนี่คือวิธีการติดตั้งระบบ Master TV ที่เราจะแนะนำทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบงานค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ชุดจานดาวเทียมไทยคม C-band Master TV สาย RG6 สาย LAN อินเทอร์เน็ตเราเตอร์ กล่องรับสัญญาณ S4 D2R 2x10 ขั้นตอนที่ 1 รับสัญญาณจากหัว LNB จานดาวเทียมไทยคมในระบบ C-band ต่อสายสัญญาณเข้ามาที่ D2R ทั้งสองเส้น ที่ Ver และ Hall จากนั้นต่อสายสัญญาณจาก D2R เชื่อมกับ Master TV ทั้งหมด 5 Input Master TV จะขึ้นไฟแสดงสถานะดังนี้ 1. ไฟ System ขึ้นครบ 2 ดวง แสดงว่าอุปกรณ์พร้อมใช้งาน 2. ไฟ Signal Reception จะขึ้นครบ 5 ดวง แสดงว่าอุปกรณ์สามารถรับสัญญาณ Input ได้ครบทุกพอร์ต 3. ไฟ Modulation จะขึ้นครบ 4 ดวง แสดงว่าอุปกรณ์สามารถส่งสัญญาณ RF Output ออกไปได้ครบทุกความถี่ 4. ไฟ NMS จะต้องติดนิ่ง จากนั้นจะกระพริบครบ 2 ดวง แสดงว่าอุปกรณ์ได้เชื่อมต่อสัญญาณมาจากอินเทอร์เน็ตเราเตอร์เรียบร้อยแล้ว 5. เมื่อไฟ Power ขึ้นเป็นสีแดง แสดงว่าสถานะอุปกรณ์ใช้งานได้ปกติ จากนั้นต่อสายแลนเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตเราเตอร์เพื่อรับสัญญาณ OTA สำหรับกรณีที่ไม่ต้องตั้งค่าช่องรายการใหม่ สามารถใช้ช่องรายการที่ตั้งค่ามาจากโรงงานแล้ว โดยเชื่อมต่อตามวิธีต่อไปได้เลย ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อผ่านโน้ตบุ๊กค่ะ จากนั้นให้ทำการเชื่อมสัญญาณ Output จาก RF Out เพื่อส่งสัญญาณเข้าไปในระบบอาคารสำหรับทีวีรุ่นเก่าที่ไม่มีระบบดิจิตอลในตัว ต้องทำการเชื่อมต่อสัญญาณจากกล่องรับสัญญาณ S4 พร้อมเปิดทีวีโดยกดปุ่มเมนู เลือกค้นหาช่องรายการ เลือกค้นหาอัตโนมัติ เมื่อหน้าต่างคำถาม คุณต้องการลบช่องรายการปัจจุบันหรือไม่ขึ้นที่หน้าจอ ให้กดตกลง จากนั้นรอระบบทำการค้นหาช่องรายการสักครู่ เท่านี้ก็สามารถรับชมได้แล้วค่ะ และเพื่อเพิ่มความสวยงามและความเรียบร้อยให้กับงานระบบ สามารถนำ Master TV ใส่เข้าไปในตู้ rack ได้อีกด้วยนะคะ เท่านี้ก็ติดตั้งสำเร็จพร้อมรับชมแล้วค่ะ